สบายดีพี่น้องมาสกูลสุขชนอะจาะโอนกันกลับมาห้องแล้วพี่น้องเลยกินข่าพี่น้องกลับมาหอดห้องแล้วน้องใบบุญกับเพื่อนกระพื้นแล้วพี่น้นองเลยออกห้องผ่าตัดมาสามสิบนาทีเลยเพื่อนกาปุ๊บน้องให้น้องตื่นน้องกันเงยเงยคอขึ้นแต่ว่าแต่ก็ยังมีฤทธิ์ยาแลวกะลมรับต่อพี่น้อง พื้นแล้วก็ป้าไฮเมจีิพื้นมันมีผ้าเนี่ยน้องน่องพื้นเหนียวใส่สีใส่นะพี่น้องก็เลยมีเครื่องพวกไม่จอกเม่จีดเนี่ยเมื่อน,นี้อ้นก็เลยมาไหว้เนี่ยอนนาบน้ำพะย่ะก็ไปปันป่นผา้าจ้น่อยอ้นก็ไปเอาผ้ามาหลังจากกินขา้าวกินย่างเร่วแล้วก็ห่อนโมงแล้วก็ไปเอาผ้ามานั่นมาตากเจ้าหน่อ,นอยซื้ออันนังกินพี่น้อง เขากมุปะาขอดกันเลยน้องน้ยเดินมากินเนืะอุ่นแล้วกับร้างอุ่นวาไปนั่งเล่น้องเ้ย เฮ็นนั่นเฮ็ด,น,ด,ดน,นีพี่น้องเลยดีใจพี่น้องเลยน้องไปพุ่มกับผ่านไปโดยดีทพ้่น้องหมอยอมหับหมอผลพี่น้องไวแล้วก็แบบเก่งนะ ยอมรับว่าหมองเก่งจริงจริงถอดประมึกรับลาบเพื่อลาบไก่ เราเรื่องโรงพยาบาลต่อของเรามึงขอดีอันยังด้วยอย่างเงี้ยเหอที่จะขอดีทั้งมัดโรงพยาบาลไทยเพ่อนจะมีเครื่องคนอันคนคนไข่แล้วก็ทุกๆมือเพื่อนกันมีให้เปลี่ยน พปิดซิมาเปลี่ยนเปิดซิเอาเสื้อผ้าให้แล้วก็บบริษัทอีกหรอกเสื้อผ้าเพิ่นเป็นคนสักพี่น้องเอ้ยเครื่องหนุ่มคนเจ็บน่ะน้ำพิ่ต่อเอามาให้กินบริซื้อมื่อเพื่อมาเติมหาเมื่อเพืมาเติมหา้น้ำกินกับเข่าเปิดม่แยกให้ต้นเศร้าต้นเพลินต้นแรง ฝากกูบอกบอรเปลี่ยนกูเมื่อมั้ยเปลี่ยนมื่ออื่นเปลี่ยนมื่ออื่นเปลี่ยนแบดนี้พี่น้องเยมีประหบมีม้อนผ่าน มีพะล่มห้นี่มาตกอย่างเลยแพดย์หมอเขาว่าอมอนว่าดี มดมงคุณปิดแอร์ประิะกปิดปิกมีพัรุ่มไม่เปิดห้องน้ำ้องนสะอาดสะอาโดโลด น้ำเห็ดบางขับขักกงน้ำเพื่อนพ่นนี่ ลุกก็มีแต่ขอดีนากพมันไม่ขอเสียเลยพี่น้องคลาดทะี้พีพ่น้อง น้ำซะหัวเร่ร่ด้วยจากผ่าตอนนั้นไปเอาผ่ากินเข,าข่ากินหน้าเหมือนกันหัวม่งกันไปเอาโทฮานหาลูกพี่น้องกูนกันไลยน้องบอนนะไฮอยากไปน้ำบาตถาถรำบาตถาถรำมเป็นสิบเป็นเฮ็ดวิ่งเราไป,ปหาเงินพี่น้องสสยสุกใสสิป้าให้เรื่อยเอาไง เลยลูกป้าเลยพี่น้องเดอ้อเพิ่นน่ะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันกับอ้นนี่แหละเพิ่นจะเอาไหา้ลำหรางเงิน อดใจนองอยู่ต่อทำแล้วก็มีเหตุผลพี่น้องเลยคราชิมามันก็นยากมันไกลสิ่งเปลืองขาหลุดขาล่างอีกพี่น้องยมันกะเป็นความเที่ยจุดประสงค์ของโอนกับแม่อยากให้เพื่อนเอาลูกบ่อยให้เพื่อนมาบ่อยเพื่อนหวงทางนี่โอนกับแม่จัดการเองเนาะเมื่อยกบอดตังพี่น้องเลยให้เพื่อนอยู่เอาลูกซายเพื่อนะ น,นี้คือโศกใจน่ะยังมีนมจากเฮียจากพี่ฟาไนซื้อฝากเมื่อไห้เราเนาะเป็นผอกเป็นเพลิดแ้วบันนี้นะ่ะถามันมดนี่เลยเอาเงิน,นไปใส่ซื้อแต่ทำเบ้ากับแมนความเพิ่นอยู่ถามมดจากขงผู้ใหญ่ใจดีซื้อไห้แล้วเนาะเราอะเจ้าเงิน,นไปใส่ซื้อให้ลูกเฮ้ากาตกไปหาเงิน บบบใบบุญมาเด้คุณว่าแต่ว่ามีอยู่นมใบบุญกะนใบบุญไปก,กินนมเปลเืองมื้อหนึ่งแปดกล่องผมพี่น้องอะ ชบไก่นะชอบอยากคงกินบมจักตอนเจ้าบมจักตอนแรกเพียกยอหลามาขายคส่งจบ้านไปมดเจ๊อบอกอเจเป็นันมี ธนาคารก็บมีร้านกระปอกกระเพกกับมีมีขบมัดขายทรงเสือ้อขายยาขายยังมีพี่น้องเนี่ยเมื่อเนี่ยมีคนมาห้องเพลงนะมีคนมาห้องเพลงทางแต่คนมาอยู่โรงพยาบาลทัง,ง,งออเพลงเมื่อเนี่ยคนมาห้องเพลง ถ้าพี่น้องลาไปก่อนเดี๋ยวพี่น้องเดิกก,ออกกินกนี่พ่อกินอาอารบายดี่อยู่น้อง